สวัสดีครับมาพบกับพี่อาร์ตอีกแล้ว นี่วันนี้มาที่ร้านศูนย์แหนบปากท่อนะครับ เปิดมาแล้ว 40 ปีนะ เชื่อมั่นได้เลยร้านนี้นะครับสำหรับการเซ็ตช่วงล่างการบรรทุกนะ มาดูรถของลูกค้าพี่กันดีกว่า ตอนนี้เนี่ยใส่แหนบเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กำลังจะใส่โช๊คอีก 2 ต้นนะครับ โช๊คในแกน 16 นะมาดูแหนบกันก่อนเลยนะครับ อันนี้จะเป็น สูตรเฉพาะของร้านอยู่นะครับ เสริม 3 แผ่นนะครับนี่ แผ่นแรกเนี่ย8 มิลนะครับ แผ่นที่ 2 กับแผ่นที่ 3 เนี่ยนะครับ จะหนาหน่อยนะครับ ก็คือ 16 มิล นะฮะ คืออธิบายง่ายๆ คือแผ่นแรกเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยจะบางหน่อยเพราะว่าถ้าวิ่งรถเปล่าอ่ะมันจะนุ่มนะครับ มันจะไม่กระด้างนะครับ แต่ส่วนถ้าบรรทุกนะครับบรรทุกแล้วเนี่ยนะครับ การทำงานของแหนบเนี่ยสองตัวล่างเนี่ยจะทำงานนะครับ จะทำให้รับน้ำหนักได้นะครับ เป็นอย่างดีนะ อันนี้คือเป็น เคล็ดลับเลยดีกว่านะครับ เคล็ดลับเล็กๆเลยดีกว่านะครับ แล้วก็ในการรับน้ำหนักแล้วนะครับ ในการควบคุมเนี่ยในการทรงตัวเนี่ยนะครับ ก็จะมีโช๊คนะครับ ช่วยด้วยนะครับ ก็คือเสริมแหนบแล้ว เราใส่โช๊คด้วยเนี่ยนี่ มันก็จะทำให้ครบสูตรมากยิ่งขึ้นนะครับนะ นี่ละลูก รถลำนี้เป็นของลูกค้าของน้องหมานนะครับ นะ นี่ นะครับกำลังใส่อยู่เลยนะครับ อีกสักครู่ก็เสร็จแล้วใส่เร็วมากนะ เพราะว่า มืออาชีพอ่ะนะเปิดมา 40 ปีแล้วร้านนี้นะครับนะ ฟิล์มนะครับ ฟิล์มนี่ติดแล้วนะ 40 สีเขียว น้องหมานบอกว่าขอ 40 ลำนี้ไม่ใช่เฉพาะว่าเซ็ตช่วงล่างนะ เดี๋ยวจะมีใส่ล้อแม็กด้วย ใส่ตู้ remap จากช่างเบิร์ตท่อมอเจริญ แล้วก็จะมีวัด boost อีกตัวนะครับ คือลำนี้จัดเต็มจริงๆนะ ต้องเดินระวังนิดนึงเพราะของค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะ เดี๋ยวสะดุดหกล้ม <laughs> นะครับคลิปนี้นะครับก็ดูการพามาสถานที่จริงเลยนะครับ ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้กำลังใส่โช๊คนะครับนะฮะนี่ จากช่างชำนาญการนะครับ มืออาชีพนะครับ ออกรถกับพี่อาร์ต ต้องได้มาตรฐานต้องมั่นใจได้นะครับ คลิปนี้นะครับลาไปก่อนแต่ว่าอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้นะครับ จะได้เป็นแนวทางการแต่งนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย